แต่ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีผมขอแสดงความเสียใจกับ ทหารที่ ถูกเหตุระเบิดที่จังหวัดยะลาเมื่อวานนี้ เป็นเหตุให้มีทหารนั้นบาดเจ็บถึงสองนายและเสียชีวิตอีกแปด แปดนาย ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าขณะนี้เราสูญเสียเจ้าหน้าที่ทหาร เรียกว่าไม่เว้นแต่ละวัน และความสูญเสียนั้นมันสวนทางกับท่าทางของ ผู้มีอำนาจในรัฐบาล ที่ทำเหมือนประหนึ่งกับว่าขณะนี้สถานการณ์นั้นมันกำลังดีขึ้นเป็นลำดับ การเดินหน้าเจรจากับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ก็ดี การพูดคุยในพื้นที่ หรือการสลับตัวผู้ที่จะมาดูแลด้านนโยบาย การแก้ไขปัญหาความไม่สงบในภาคใต้ของรัฐบาล ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แสดงออกว่า รัฐบาลนั้นไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และไม่อยากกล่าวเลยไปถึงขนาดที่ว่าขณะนี้ รัฐบาลนั้นละทิ้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วหรือไม่ครับ เมื่อเช้านี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก่อนเดินทางไปที่จังหวัดยโสธร มีผู้สื่อข่าวถามท่าน ถึงเหตุการณ์การระเบิด ที่จังหวัดยะลา ซึ่งส่งผล เสียหายอย่างรุนแรง ไม่มีคำตอบจากปากนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไม่มีแม้แต่คำ จะเอ่ย แสดงความเสียใจ ต่อเจ้าหน้าที่ทหาร ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีต้องทบทวนนะครับ ว่าชีวิตของทหารทุกท่าน ชีวิตของประชาชนคือคนไทยภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรี สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ใส่ใจ และไม่คิด ในการที่จะเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหา <coughs> ผมเรียนนะครับว่าเรื่องนี้โยงไปกับการปรับคณะรัฐมนตรี ที่ท่านนายกพูดว่าปรับเพื่อความเหมาะสม สิ่งที่ผมอยากเรียนถามท่านนายกประเด็นแรก ก็คือว่าความเหมาะสมที่ท่านพูดถึงนั้นคือความเหมาะสมของอะไรครับ เพราะท่านอ้างเพียงแต่ว่า ให้ลงตัวให้เหมาะสม แต่ท่านไม่ได้บอกเลยว่ามันลงตัวของประชาชน หรือลงตัว ของพรรคการเมืองของพวกท่าน มันเหมาะสม ที่จะมาดูแลปัญหาให้กับประชาชนแก้ไขปัญหา ในมุมมองในด้านต่างๆ หรือมันเหมาะสม ในการแก้ปัญหาทางการเมือง ของรัฐบาล ยกตัวอย่างเป็นกระทรวงแรกแหละครับก็ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเอง ถ้าเป็นข่าวถ้าข่าวที่ออกมาเป็นความจริงคือท่านไปนั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นสุภาพสตรี คนแรกของประเทศไทยที่มีโอกาสได้รับเกียรติดังกล่าว พวกผมไม่มีปัญหาละครับ ถ้าท่านตั้งใจที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเพราะ ท่านอยากจะเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง และโดยเฉพาะเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่แท้ที่จริงแล้ว วันนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ท่านไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านก็แก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วในฐานะหัวหน้ารัฐบาล แต่สองปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เห็นนะครับว่าท่านนายก จะมีความเอาจริงเอาจัง หรือเอาใจใส่ในการดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องความมั่นคงแต่อย่างใด ตกลงแล้วไอ้ความเหมาะสมความลงตัวที่ท่านพูดถึงเนี่ย มันไม่ใช่ความเหมาะสมลงตัวที่ท่านจะลงไปดูแลแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ แต่เป็นความเหมาะสมลงตัวที่ท่านจะไปนั่งรัฐมนตรีกลาโหมเพื่อเพิ่มรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และเพิ่มอำนาจของฝ่ายการเมืองในการโยกย้าย ผู้บัญชาการเหล่าทัพหรือนายทหารระดับสูง ตรงนี้ใช่ไหมครับคือความลงตัวความเหมาะสมที่ท่านพูดถึง มันเป็นเรื่องความลงตัวทางการเมืองทั้งสิ้นครับ ผมมองเหตุผลอื่นไม่ออกเลย ท่านนายกยิ่งลักษณ์อยู่ดีๆมานั่งรัฐมนตรีกลาโหมทั้งๆที่ท่านไม่เคยสนใจเรื่องปัญหาด้านความมั่นคง ท่านแจกจ่ายงานด้านนี้ให้กับคุณเฉลิม เลขาสมชเลขาสอบต โดยที่ท่านเองไม่เคยใส่ใจ วันนี้ท่านจะมานั่งและท่านอ้างความลงตัวมันลงตัวแน่ครับเพราะฝ่ายการเมืองอาจจะมี จำนวนมากกว่า ฝ่ายประจำในการโยกย้ายนายทหาร ในปลายปีนี้ นี่คือความลงตัวทางการเมืองที่ท่านเอ่ยถึงซึ่งท่านละทิ้งประชาชนละทิ้งปัญหา ละทิ้งชีวิตของทหารที่ต้องสังเวยเพราะความลงตัวของการเมืองของพวกท่านนั้นต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นั่นประการที่หนึ่งนะครับ ของการปรับครม.ในกระทรวงกลาโหมถ้าข่าวที่ออกมาเป็นจริง กระทรวงที่สองครับ แน่นอนครับกระทรวงพาณิชย์ เป็นไปตามคาดครับคุณบุญทรงเตลิยาภิรมย์โดนปลดออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นี่ก็เช่นเดียวกันครับที่ท่านพูดว่าเป็นความลงตัวเป็นความเหมาะสมนั้นมันเป็นความลงตัวของพวกท่าน มันไม่ใช่ความลงตัวของประชาชนครับ ผมเรียนนะครับว่านโยบายจำนำข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ใช่นโยบายที่คุณบุญทรงเป็นคนคิดครับ นโยบายนี้ทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำประเทศเจ๊งครับ คุณบุญทรงเป็นเพียงแต่ กลไกหนึ่ง ที่มีหน้าที่ต้องรับนโยบาย จำนำข้าวเจ๊ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปปฏิบัติตามเท่านั้นเอง ผมท้าทายครับต่อให้คุณทักษิณมานั่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาโครงการนี้ก็เจ๊งครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการตัดปัญหาของพวกท่าน พยายามสร้างภาพว่าที่มันเสียหายมันขาดทุนเพราะเป็นตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ไม่ใช่หรอกครับ เขาไม่ได้ทำอะไรฮะเขาก็ทำตามที่ท่านบอกนะครับ แต่พอมันเสียหายขึ้นมาท่านก็ไปตัดเขาทิ้งประหนึ่งกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่นโยบายของรัฐบาลประหนึ่งกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่นโยบายที่ติดอยู่บนป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทย วันนี้ท่านลดลงมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทลดประโยชน์ของชาวนาชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้พูดถ้าข่าวตามที่ออกมาเป็นคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับ ผมถามอย่างนี้ครับว่าเปลี่ยนคุณบุญทรงมาเป็นคุณนิวัฒน์ธำรงแล้วเนี่ย จะแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรครับ จะแก้ไขปัญหาเรื่องวันเวียนเทียนข้าวอย่างไรครับ จะแก้ไขปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์ข้าวอย่างไรครับ จะแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวลักลอบเอาข้าวออกไปขายอย่างไรครับ ปัญหาเรื่องนี้คือการทุจริตครับ ไม่ใช่เรื่องของการขาดทุนการจำนำข้าวโดยตรงอย่างเดียว ผมเรียนย้ำอีกครั้งนะครับตัวเลขของคณะกรรมการปิดบัญชีคือ สองแสนสองหมื่น ล้านโดยประมาณ สาม ฤดูกาล เงินที่เข้ากระเป๋า เกษตรกรชาวนาคือประมาณ แปดหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นผมย้ำตรงนี้อีกครั้งว่าถ้าโครงการนี้ไม่มีนักการเมือง ไม่มีพ่อค้าเข้าไปร่วมในการทุจริตคอร์รัปชัน เงินที่ขาดทุนโครงการจำนำข้าวปีเดียวที่ผ่านมาเนี่ย จะสามารถจำนำข้าว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกเมล็ดได้อย่างน้อย สาม ปี คือเกือบครบอายุรัฐบาลนะครับที่เงินที่ใช้ไปแล้ว แต่ที่มันใช้ได้ปีเดียวเพราะว่า สองแสนสองหมื่น ล้านไปถึงเกษตรกร แปดหมื่น อีก แสนสี่ นักการเมืองเจ๊ต่างๆเอาไปรับประทานกัน มันถึงได้ลดมาหมื่นหมื่นสองไงครับ ผมถึงได้ถามว่าคุณนิวัฒน์ธำรงมาเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าลงตัวลงตัวเรื่องอะไรครับ แก้ไขปัญหาทุจริตได้ไหมครับ ที่ผมได้กราบเรียนมาทั้งหมดเรื่องการเวียนเทียนเรื่องการสวมสิทธิ์เรื่องการลักลอบไปจำหน่าย คุณนิวัฒน์ธำรงจะทำอย่างไรครับ และอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องฝากไว้ตรงนี้ก็คือว่า ขณะนี้ท่านไปเปิด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาประมาณ สาม ฤดูการผลิต ต้นทุนการผลิตข้าวของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยาปราบศัตรูพืชเรื่องปุ๋ยเรื่องค่าเกี่ยวค่าเก็บ มันปรับตัว ตามขึ้นราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปหมดแล้วค่าเช่าที่ดิน ก็ปรับตัวสูงขึ้น แล้วอยู่ดีๆท่านไปลด ราคาข้าวจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ในขณะที่ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรมันขึ้นไปดักรออยู่ข้างหน้า มันไม่เจ๊งกันทั้งประเทศหรอครับ สิ่งเหล่านี้ท่านคิดยังไงอะครับท่านนายกยิ่งลักษณ์ว่าท่านจะแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรวันนี้กลายเป็นว่า ท่านไปควบคุม ราคาขายปลายทางจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน แต่ว่าต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นจากวัชพืชจาก วัตถุดิบต่างๆค่าพันธุ์ข้าวค่าที่ดินค่าเก็บเกี่ยวมันสูงรอยตัวขึ้นไปรอหมดแล้ว ผมเชื่อว่าครั้งนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเกษตรกรขาดทุนทั้งประเทศ และสุดท้ายที่อยากจะถามท่านนายกในเรื่องจำนำข้าวครับ ป้ายโฆษณาหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเขียนไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วันนี้ท่านทำได้หนึ่งปี กว่าๆแล้วลดมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทท่านตระบัดสัตย์กับประชาชน พรรคการเมืองต้องมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่เพียงแต่การ โฆษณาหาเสียงในช่วงการเลือกตั้ง แล้วทำอย่างไรก็ได้ให้ได้คะแนนมากที่สุดเพื่อจัดตั้งรัฐบาล แล้วหลังจากนั้นเป็นสิทธิ์ของตัวเองในการที่จะปรับเปลี่ยนนโยบาย ไปตามที่ต้องการ อย่างนี้พวกเราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทย ที่เขียนอยู่บนป้ายหาเสียงทั้งหมดนั้นจะสามารถปฏิบัติได้จริง ถ้าปีหน้าเศรษฐกิจไม่ดีค่าแรงจะลดลงเหลือสองร้อยบาทไหมครับ ถ้าปีหน้าเศรษฐกิจไม่ดีเงินเดือนปริญญาตรีจะเหลือจะเหลือ หนึ่งหมื่น บาทไหมครับ อะไรจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ ปีหน้าจำนำข้าวอาจจะเหลือ แปดพัน บาทค่าแรงขั้นต่ำอาจจะเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เป็นการทำผิด มารยาททางการเมืองอย่างร้ายแรง พวกผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับการจำนำข้าวแต่ถ้าพวกท่านจะดึงดันที่จะทำท่านต้องทำที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วไปลดการทุจริตคอร์รัปชัน นี่เป็นสิ่งที่ ผมยืนยันว่าเป็นความตกต่ำของพรรคการเมือง ของการวงการการเมืองประเทศไทยครั้งหนึ่ง ที่เรามีพรรคการเมืองที่สัญญา แต่ปากถึงเวลากลับมา ทำไม่ได้ก็ไม่รับผิดชอบแต่ยังเดินหน้าทุจริตคอร์รัปชันกันต่อ นั่นเป็นประการที่สองนะครับ ในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ ประการที่สามครับ เรื่องของแพง ผมถามท่านนายกยิ่งลักษณ์ว่า วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกำลังจะขึ้นราคาแก๊สหุงต้มวันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งกรกฎาคมถ้ามีวันเปลี่ยนถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงกิโลกรัมละห้าสิบสตางค์ อันนี้เป็นความลงตัวของท่านเหมือนกันหรือเปล่า ประชาชนเดือดร้อนวันนี้โพลทุกสำนักครับ ออกมาชี้ชัดว่าสิ่งที่ประชาชนอยากให้เร่งแก้ไขมากที่สุดคือเรื่องของแพง ค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น ท่านพอใจรัฐมนตรีพลังงานเหรอครับไม่มีการปรับเปลี่ยน กำลังจะขึ้นราคาแก๊สหุงต้มอีกกิโลกรัมละห้าสิบสตางค์สิบสองเดือนต่อเนื่องเป็นหกบาทอย่างน้อยนะครับ และก็จะมีการเก็บภาษีน้ำมันดีเซลอีกบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร สิ่งเหล่านี้ ผมถามว่าท่านนายกเห็นว่าเหมาะสมลงตัว ถึงไม่มีการแก้ไขปรับปรุง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นครับว่าสุดท้ายแล้วประชาชนไม่ได้อยู่ในใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับ สุดท้ายมันเป็นเรื่องของความลงตัวทางการเมืองเรื่องผลประโยชน์ที่จะมากอบโกยกันเท่านั้นเอง ประการต่อมาครับเรื่องกระทรวงเกษตร เข้าใจว่ามีการปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ บางท่านเพิ่งเข้าไปรับตำแหน่ง หกเดือนถึงแปดเดือน ยังไม่เรียนรู้งานทุกกรมทุกกองเลย ก็โดนปรับเปลี่ยนออกแล้ว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเปลี่ยนมาหลายคนครับ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยคือราคาราคายางพารา ราคายางพาราขณะนี้ก็ยังตกต่ำสุดขีด ผมถามว่าท่านนายกจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไร ถ้าเป็นไปตามข่าวคุณวราเทพ งานที่สำนักนายกก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ยังถ่างขาไปควบรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านเอาจริงเอาจังกับเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแค่ไหน
คุณจะรู้ไปหมดแล้ว เรื่องราว
ผมยังไม่เห็นเลยครับว่ามันจะไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ได้อย่างไร นอกจากว่าต้องการคุณวราเทพไปเป็นสีสันในการชี้แจงตอบกระทู้ หรือตอบโต้กับฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร สุดท้ายครับ ก็คงเป็นเรื่องที่พี่องอาจได้พูดเมื่อสักครู่นะครับ เรื่องน้ำ ท่านนายกรัฐมนตรี กระทำผิด รัฐธรรมนูญ ทั้งมาตรา ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด วรรคสอง และอาจจะเป็นการกระทำที่ส่อขัดต่อกฎหมายของปปช.ในเรื่องหัวการประมูล และการปกปิดราคากลาง แต่วันนี้ปัญหาใหญ่ขนาดนี้ครับ ท่านนายกใช้วิธีเดิมคือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูศึกษา ซึ่งผมก็แปลกใจครับ เรื่องนี้ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการมาดูครับ เอาเด็กนิติศาสตร์ปีหนึ่ง หรือคนที่ไม่ต้องเรียนกฎหมายก็ได้ครับ ผมเชื่อว่าคำตอบที่เขาจะบอกท่านนายกก็คือว่าท่านนายกไม่ต้องตั้งคณะกรรมการครับ ท่านนายกไปปฏิบัติตามกฎหมาย ทุกอย่างก็จบครับ ไปปฏิบัติตามคำแนะนำของศาลปกครอง ไปปฏิบัติตามคำแนะนำของปปช. ทุกอย่างก็เดินหน้าได้ทันที ท่านจะตั้งคณะกรรมการที่มีคุณพงเทพไปดูแลให้มันซ้ำซ้อน ให้มันยาก ให้มันซับซ้อน เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกทำไรทำอะไร นี่เป็นสิ่งที่ผมชี้เห็นครับว่าการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้องาน ที่จะออกมาในแง่ของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน และผมเชื่อนะครับว่าขณะนี้รัฐมนตรีหลายคนหรือเกือบทุกคนในคณะรัฐบาลที่ไม่ค่อยได้มีบทบาทออกทางสื่อมวลชนนั้น ผมเชื่อว่าประชาชนไม่รู้จักครับ ไปถามได้เลยครับวันนี้รัฐมนตรีท่องเที่ยวชื่ออะไร รัฐมนตรีเกษตรชื่ออะไร มีกี่คนครับที่สามารถจะตอบได้ เพราะฉะนั้นความหมายไม่ได้อยู่ที่การปรับคณะรัฐมนตรี และผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรอกครับว่าท่านจะเอาใครมาเป็นเพราะสุดท้ายแล้วคำสั่งมันมาจากดูไบ สุดท้ายแล้วคนเหล่านี้ไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้ว และสุดท้ายแล้วท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอง ก็จะหนีความรับผิดชอบไม่ได้ครับท่านจะปรับครม.ไปกี่ครั้งท่านจะเปลี่ยนรัฐมนตรีไปกี่คน สุดท้ายนโยบายและความรับผิดชอบต่างๆก็ขึ้นอยู่กับตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นี่เป็นสิ่งที่ท่านหลีกเลี่ยงความความจริงไม่ได้และผมฝากเรื่องนี้ไว้ ให้ท่านได้กลับไปพิจารณาครับหมดแล้วครับขอบพระคุณครับ